แนะนำที่บดกาแฟสำหรับผู้เริ่มต้นนะครับ ถูกมากราคา100กว่าบาทเท่านั้นเอง ส่วนประกอบหลักๆจะมีก้านตัวบดนะครับ เวลาจะใช้แบบนี้ใช้แบบนี้แล้วก็สามารถหมุนได้เลย ตัวนี้เป็นฝานะครับ เปิดออกมาใส่กาแฟตรงนี้ พอเราบดเสร็จแล้วด้านล่างจะเป็นที่ใส่ผงกาแฟนะครับ สามารถถอดออกได้นี่ ด้านล่างตรงนี้จะเป็นพลาสติกสีใสเอาไว้ดูผงกาแฟ ด้านล่างตรงนี้จะเป็นที่หมุนปรับกาแฟ จะให้กาแฟละเอียดหรือว่าหยาบขนาดไหน สามารถปรับได้ ตัวบดกาแฟจะเป็นเซรามิกนะฮะ เดี๋ยวเปิดให้ดู หลังจากที่แกะออกมาจะเป็นประมาณนี้นะฮะ สามารถถอดล้างได้นะฮะนี่ เดี๋ยวทดลองบดกาแฟกันว่าจะเป็นยังไง ขั้นตอนแรกเปิดฝาก่อนเลยครับ นี่ นะฮะ เสร็จแล้วนำกาแฟมาใส่นะครับ ใส่เรียบร้อยประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็ปิดฝานำก้านมาเสียบครับ แล้วก็บดได้เลย ทีนี้เรามาดูกันว่าบดได้ละเอียดขนาดไหน โอ้ถือว่าละเอียดมากนะ นี่ฮะถือว่าละเอียดมากๆเลยนะครับ นี่ฮะสุดยอด เหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นนะครับ ที่อยากจะลองว่าเราชอบบดกาแฟหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ย ลองหาซื้อนะครับ แล้วมาลองทำกาแฟยามเช้ากินดู แล้วคุณจะติดใจครับ อย่าลืมนะครับตะกร้าสีเหลืองสั่งซื้อได้เลย